เวลาปลูกแม่งหาหกปีแล้วเนาะน้อยเดียวก็ตาย
แม่ครับถ้ารักษาได้เดือนหนึ่งก็เฮ็ดเอาตี
มันได้มันเกี่ยวผู้เฮ็ด
มันมีแต่ต้นใหญ่ๆเลย
ครับ
ต้นที่มันไหลดีกว่าหมู่มันสิมักตาย
อืมปีแรก
ครับเชื้อโรคมันเข้าไปอยู่ในหูในทอน
อืม
แน่ก็บ่เป็นหยัง เปิดให้ผมเนี่ยหนาหนึ่งเอามีดเปิดเลย เอาให้เขาเลิกๆแน่บ่เป็นหยังเออเปิดไป อีก นับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่สามสี่มีดเปิดไป เปิดอีก เนาะ เปิดไปเออนั่นละ นะครับอันนี้ที่เห็นนะครับคือราเส้นดำ นะครับนี่คือราดำที่มันฝังอยู่ในท่อน้ำยาง ที่มันเห็ดให้ ท่อมันตีบท่อมันตันท่อมันลีบ นะครับเสร็จแล้วกับเปลือกมันจะเน่าเน่าหอดแก่นแล้วตัวนี้ แต่ว่าช่วงนี้ยังเหลือท่อน้ำยางนั่นคือมีความสมบูรณ์หลงเหลืออยู่บ้าง เนาะ เพราะฉะนั้นยาสองตัวนี้ยาสองขวดนี้ ตัวหนึ่งก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อคำว่าฆ่าเชื้อก็คือมันที่ฆ่าหินอยู่ในท่อ ตัวนี้ประมาณหนึ่งเดือนมันก็สิได้คืนยาง เนาะหลังจากที่เฮาถากแล้วการที่เฮาเจาะหมองนี้บ่เห็นเพราะว่าเนี่ยมันตันดำหมดแล้วอยู่หมองนี้
อืมตรงนี้มีน้ำยัง
บ่มีน้ำยางแล้วเนาะแต่ว่าพอเฮารักษาเนี่ยเฮาเจาะหมองนี้ละเสร็จแล้วก็สิเห็นว่ามันสิมีตาน้ำยางมีท่อนั่นค่อยๆซึมอยู่เสร็จแล้วหลังจากเฮาผสมยาตัวนี้แล้วเฮาก็ฉีด ปั๊มลม หลังจากผสมยาแล้ว
อยู่บ้านเจ๊กนี่อยู่
เออเอาซ้ำพอตึงมือ เนาะตึงมือแล้วเฮาก็ปรับเอา ฉีดพ่นใส่นายาง แล้วก็ฉีดบ่มมันไว้รอบๆต้นสังเกตเบิ่งว่าบริเวณนี้จะมีเชื้อโรค นะครับมาเบิ่งหม่องที่ผมเจาะ นะครับมันจะมีเชื้อโรคเชื้อรามุดอุดตันนะครับประมาณนี้ซึ่งเราสามารถที่จะฆ่าเชื้อได้พวกนี้ ฉีดพ่นรอบๆต้นไว้ ด้วยเทคนิคเกษตรประณีตเนาะเขาใส่คำว่าเทคนิคเขาบ่เฮ็ดทรายเฮ็ดทรายว่าซั่นซะ
เอาแนวฉีดยาก็ได้เนาะผสมได้ได้
บ่ได้
ผสม
เจ๊
ดอกมันเปลือง
หลายๆ อืม
จะเกิดอะไร
โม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 มือบิดบิด
มาคันนี้เอามาทางนี้ ภาษาเขมรออก ทิศ
ไอ เวลาเฮ็ดขันเฮาใส่มีดที่บ่คมแห้งได้ก็ดีเพราะว่าเออเอากระเทาะเปลือกมันออก
ดีครับ แต่มึกไปเอาไอ้มีดคอเจ้าตัวบกคอมาให้เนี่ย
แกะออก
อันนี้สี่ปีได้นี่ เนี่ยถ้าแกะนี่ดีได้
สี่ปี
สี่ปีหนึ่งสองสามสี่ห้าต้น
ปีหน้ามันก็สิเป็นไล่ไปต้นนั่นอีกเพราะว่าม้วนมูนี่มันติดไปกับมีดมันติดไปกับแปลง นะครับมันติดไปกับมีดติดไปกับแปลง
เยอะละอะไรเลยมา
หมู่เฮาก็สิเอาปูนแดงมาปิดมาป้ายเฮาบ่ต้องใส่ปูนแดงเฮาใส่อีเลเซอร์วันพาเต้
บอกบันแกบอก
ฉีดพ่น สามซีซีต่อน้ำสองลิตรกระบอกหนึ่งก็ได้สี่ห้าร้อยต้นฉีดพ่น ก่อนเฮามาแล้วครับ
บ้านเฮาเลย
ครับเขาเจอปัญหาหลาย ยางภาคใต้บ่ต้องรอตัดตอนยี่สิบห้าปีครับสิบสอง สิบสามปีเขาก็ตัดแล้วครับผม ผมก็ได้วิชาได้วิชามาจากคนสุราษฎร์
เป็นหมอ
แต่ตัวไหนที่เขาถากบ่ออกเขาก็ปล่อยมันไว้ครับหลังจากฉีดยาไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะสลัดตัวมันเองที
ยังไงเบิดเงินเหรอ
อ่ะ
เบิดเลยมัน
เอาหน้านี่
ต้องคัดแยงเมียเลยแหละ
ส่งคัดไปแม่ ต่อมา
ไอ้ขาอยู่นู่นอยู่ตัวเฮ้ย
ลาลบพ่อลบมา
พูดถึงมันสิสลัดเปลือกเก่ามันกินแล้ว
เอาละละ
เออ
มาเลย
เอาประมาณนั้นแหละจบ เอามาให้สุดมองดำๆได้ก็ได้ เออโอเค อ่ะ พอเราจบบ่ต้องสามมีดซ้ำนี่ก็ไหล อย่างต้นนี้ใส่เวลาบ่เกินสามสิบมือ นะครับ สังเกตเบิ่งว่ายางมันมีท่อน้ำยาง
แม่น
นะครับมันมีท่อน้ำยางอยู่บางต้นเปิดหายต้นนั้นอาจจะใส่เวลารอคอยดนกว่าต้นที่มีน้ำยาง นะครับเฮาหลังจากที่เฮาทำความสะอาดเปลือกนอกเสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดเปลือกนอกเสร็จแล้วก็ฉีดพ่นด้วยอีเลเซอร์วันพาดเว นะครับยาตัวนี้ อ่าหนึ่งกระบอกนี่บางคนก็สิถามว่า ใส่เปลืองปานใดขออนุญาตบ่ตอบเพราะว่าบางต้นใหญ่น้อยบ่เท่ากัน มันต้องใช้กระบวนการฉีดแบบนี้นะครับปั๊มลมแล้วนะครับ ฉีดใส่ที่แผลมันนี่ นะครับบ่ต้องปิดปากปิดจมูกดอกเพราะว่า ยาตัวนี้เป็นกรดอินทรีย์บ่มีส่วนผสมของเคมี เพราะฉะนั้นมันก็ติดตอบ พี่น้องเกษตรกรได้ว่า มันมีส่วนผสมของยาเร่งบ่ นะครับตัวนี้ก็สิบ่มียาเร่งบ่มีสารเร่งเพราะมันคือชีวภาพ แต่มันมันมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อโรคเชื้อราที่อยู่ในลำต้น ในส่วนนี้ฉีดอ้อมต้นสำหรับยางตายหนึ่ง นะครับฉีดอ้อมต้นสำหรับยางตายหนึ่ง สิ่งที่เราจะเห็นคือยังสวนที่เราเห็นอยู่นั่นก็คือเปลือกพวกนี้จะถูกสร้างให้เป็นเปลือกพวกนี้โดยเร็ว แล้วยางนานี่ก็จะได้จนฮอดดิน บ่เกินสามสิบมือ สวนหนึ่งคันตาย ร้อยต้นภายในสามสิบมือได้ขึ้นเจ็ดสิบต้น ก็คือเอาเองว่าสิรักษาคือบ่รักษา เนาะ เฮ็ดเอาคือบ่เฮ็ดเอาแล้วแต่ เออนี่วิธีเฮ็ดเฮ็ดจังซี่แหละครับถูกไหม เปลือกนอกคือดีๆเห็นบ่ อืม อืม นะนะบ่เป็นไป อ่ะพี่ย่างเจาะ จกเอาไป
ห้าปีประมาณนี้กล้องเราเด้อ
ค่ำคืนเดือนเพ็ญ
เปิดอีก
เชิญมาเล่น
เวลาเปิดเนี่ยให้เปิดจากสองสามมีด
ได้รำนำสุขหนักหนา
เปิดจากสองสามมีด
หมู่พี่หมู่น้อง
เพราะบางที่แห้งคันเป็นนาเก่านี่
ร่วมรบในสวนยางพารา
นามองนี่มันอาจจะ เสียหายจากน้ำกรดที่เฮาเคยหยอดไข่ไก่
เป็นสุขธนา เพราะว่าคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์
เพราะฉะนั้นก็ให้ตัดตัวที่มันแคระมันหัดมันอย่างนี้ออกก่อน อย่างต้นนี้บ่เกินเดือนหนึ่งอาจจะแค่สิบหกมื้อสี่มื้อเว้นของการฉีดสี่เทื่อ
อาเท
เนาะบัดที่นี่นานี่ให้ปิดเด้อเอาริมนี้เลย
อิเรเซวัน ใช้ดีคู่บาน
เอาย่าริมนี้เอา
กรีดยางเพิ่มไปหลายแผ่น
ตัวนี้ปิดเด้อ
น้ำยางไหลดี
พอเขาเปิดเสร็จแล้ว
พี่จึงได้เจ้าเป็นแฟน หากเขาหักแน่น
โอ้ยอย่าเฝ้าหลายตอนหนาหลายผมหลาย
เงินทองไหลมาเทมา
โอเค พี่พี่รักษาหนามันจะหน่อย
ใช้ง่ายใช้ดีนี่แหละ
รักษาหนามันไว้
อิเรเซ
นี่นี่คือยาฆ่าเชื้อ
วัน รวมสร้างทางฝันอนาคตไกลไม่มีร้างลา
ที่นี่เขาก็ฉีดใส่นายาง นามองฉีดใส่ แล้วก็ฉีดบ่มอ้อมๆต้นมันทุกต้นที่ตายหนึ่ง
ฉีดพ่นนายางรวมกับพาร์ทเวสนุกนักหนา
ให้ฉีดบ่มอ้อมต้นมันไว้
เปลือกยางนุ่มดีน้ำยางไหลดีเป็นที่ไฟหา
แรกๆอาจจะสิ้นเปลืองเติบอยู่ยาตัวนี้เปลืองอยู่ คิดว่าเปลืองแต่ว่าเขาต้องฉีดบ่ม
กรีดยางมากลัวพาราต้องบอกนวลว่าคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์
อ้อมต้นมันไว้ แค่นี้ เฮ็ดแค่นี้เลย
ยอดยอด
มื้อนี้วัน มื้อนี้วันศุกร์เนาะเสาร์อาทิตย์จันทร์มื้อวันอังคารให้มาฉีดอีก สามมื้อมื้อที่ออกสมมุติว่าเขาบ่ฉีดยาตัวนี้แกะออกซื่อๆมันก็กินต่อครับผม เพราะมันมีเชื้อโรคอยู่ใต้กาบมัน แต่ว่าพอเขาฉีดยาตัวนี้ใส่ปุ๊บเปลือกอ่อนมันสิเป็นเปลือกดีเร็ว แต่มันสิบ่มีโรค เพราะฉะนั้นมันจะดีขึ้นสิ่งที่พี่จะได้เห็นก็คือหนึ่ง เปลือกยางที่นิ่มพี่จะกรีดยางได้เร็วขึ้น สองน้ำยางที่ไหลที่บ่มีบ่มีน้ำแป้งเราน้ำหนักยางมันจะดี เนาะนี่นี่คือลักษณะ
ไอ้ตัวมันออกเสียไปใช่ไหม
ใส่ได้เลยครับพอก็ต้องการบ่สมควรปล่อยถิ่มก็คือเอายางมาหัดไว้พอมาเที่ยวหลังพอเขาเปิดไปมีดนึง
พี่หนุ่มเมืองสตอ
จังหวะยางมันสมบูรณ์แบบนี้มันไหลเลยก็เป็น
อยากจะขอหมายมันเจ้านั้นเป็นแฟน
แต่ว่าก็อย่าเฝ้าไป เขี่ยวสองพักหนึ่งคือเขาอย่าอย่า
พี่มีของดี ที่ชื่อคู่ขวัญวันเดอร์แลนด์หาข้าวหักแน่น น้ำยางไหลมามากล้น นี่แผ่นดินทอง เชื่อเธอน้องสวนยางมีทุกแห่งหน พี่คนกรีดยางที่มุมานะอดทนผู้ขวัญไม่ทำให้จนเราสองคนมีแต่รวยมีแต่รวย เชิญเถิดพวกเราคืนนี้สนุกสุขสันต์ รายรำแสงจันทร์อยู่ในสวนยางกับนางคนสวย เรามีของดีที่ชื่อพาดเวอิเรสวา กรีดยางคืนนี้นุ่มดีไหลดีชีวีสุขสันต์หมู่เฮาสุขใต้แสงจันทร์เพราะพวกเรานั้นมีคู่ขวัญวันเดินแล นุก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 อย่างรู้เลย